สวัสดีค่ะ พบกับป้าพอลล่าสะใภ้อีสานนะคะ ช่วงเช้าวันหยุดเนาะเราก็มาดูข้างๆห้องกัน มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็มาดูแลกันไปนะคะ อันนี้ กระถางบัวนะคะ กระถางบัวมีปลาหางนกยูงเนาะ อาทิตย์ก่อนเปลี่ยนน้ำเนาะปลาตายไปเยอะเลย ใครมองเห็นปลาอยู่ไหม เหลือแต่สีดำๆนะคะ สีส้มๆไม่ค่อยเห็นแล้ว ค่ะ นี่บัว กระถางมันไม่ใหญ่เนาะ มีดอกบัวอยู่สามดอกนะคะ อันนี้โรยแล้ว อันนี้กำลังตูมนะโผล่เหนือน้ำขึ้นมา อันนี้บานแล้วนะคะ ถางปลาหางนกยูงนะคะ อันนี้บัว อันนี้ผักแว่นนะคะ ขึ้นมาเต็มเลยดิ นะคะ กระถางบัวข้างห้องนะคะ นี่ฝั่งนี้ไม่เห็น ไม่เห็นดอกบัวเลยนะคะ เห็นแต่ผักแว่นนะคะ ผักแว่น ผักแว่นขยายเยอะมากนะคะ ยอดเริ่มออกอ้วนๆแล้วนะคะ กินได้นะคะ ผักแว่นนี่ น้ำเราสะอาดนะคะ เติมน้ำทุกวันเนาะ ดินมันไม่ดี บางวันลืมเติมน้ำ น้ำแห้งเลยนะคะ อันนี้เพิ่งเติมน้ำไปนะคะ นะคะ ป้าพอลล่าก็ใช้น้ำประปาเนี่ยแหละค่ะเติม เนาะ ผักแว่นกระถางบัวนะคะ กระถางบัว ปลาหางนกยูง ค่ะ ตัวดำๆนี่ให้อาหารมันนะคะ นี่ขึ้นมาละเนี่ย ไอ้ที่เม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยอาหารนะคะ อาหารเม็ดเนาะ แล้วก็มีผักแว่นผักอะไร เผื่อวันไหนไม่มีใคร มาให้อาหารนะคะ เวลาป้าพอลล่าไปธุระต่างจังหวัดค้างคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็เอาผักแว่นผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลาก็กินผักไปก่อนเนาะ นี่นี่นะ ขึ้นขึ้นมา ขึ้นมาบนใบบัว มองไม่ค่อยชัดเนาะ สีดำ นะคะ นี่ขึ้นมาแล้วค่ะ มากินอาหารเม็ดนี่ เอ๊ะมองเห็นหรือเปล่า นะคะ วันหยุดป้าพอลล่าก็อยู่แถวแถวข้างห้องเนี่ยเนาะ สถานการณ์โควิดเนาะ ไม่ไปไหนเนาะ อายุเยอะละ วัคซีนก็โควต้าก็ อืม ยัง ไม่ได้โควต้า แต่ก็กล้ากลัวๆอยู่นะคะ ว่า อยากฉีดหรือไม่อยากฉีดเนาะ ป้าพอลล่าเป็นโรคภูมิแพ้ด้วยเนาะ กล้ากล้ากลัวกลัวเนาะ ค่ะ เราไม่ไปไหนเนาะเรามีกิจกรรมข้างห้องของเราไปเนาะ สามีป้าพอลล่าก็เป็นคนเก็บนั่นจัดนี่เนาะป้าพอลล่าก็นี่จะชอบมาทำอย่างเงี้ยเนาะถ่ายนู่นถ่ายนี่เออเนาะเป็นความสุขเล็กๆเล็กน้อยของคนแก่เนาะ เราก็ทำกันไป นะคะ ค่ะผักแว่นเนี่ยป้าพอลล่าชอบกินจิ้มกับน้ำพริกมากเนาะ มาอยู่ทางเนี้ยก็ไม่มีกินเนาะ นี่ไปซื้อเขามาจากตลาดทางโน้นเนาะนานแล้วเนี่ยลองเอามาใส่ดูว่า มาอยู่กับกระถางบัวเนี่ยค่ะ มันจะขึ้นไหม นี่นะคะมียอดอ่อนๆเนี่ยนะคะ ยอดสวยนะคะ นะคะ ทางนี้ก็ แกะไปก็แตกออกมานะจะมียอดออกมานะคะ ยอดสวยๆเนาะ อันนี้เราเห็นเนาะอยู่กับเรานี่อยู่น้ำสะอาดสะอาดเนาะ ลาออกหลายๆยอดเนี้ยเด็ดไปจิ้มน้ำพริก <laughs> นะคะและยอดอ่อนๆเนี่ยเนาะ เนี่ยแหละเรามีไว้อย่างนี้ก็ดีนะคะเพราะว่าอย่างไปซื้อเข้ามาเรายังไม่รู้เลยว่าเขาเก็บยังไงมาเนาะ อืมเนี่ยเราอยู่อย่างเงี้ย ถ้ามีกระถางหลายๆใบนี่น่าจะขึ้นเยอะอยู่เนาะ เนี่ยลองลองดูเนาะ นะคะ บัว บัวสีม่วงนะคะ อันนี้คือบัวอะไรอะลุง
บัวผัน
บัวผัน อ๋อเนี่ยนะแม่ดอกบัวผันเนี่ยนะ อืม ป้าพอลล่าเขาไม่ค่อยรู้จักเนาะต้องถามลุง <laughs> อ๋อเนี่ยเนาะแม่ดอกบัวผันเนี่ยนะอืมจ้ะ เนาะ เนี่ย ป้าพอลล่า ผู้ชอบเลาะอยู่แถวข้างห้องเนาะ <laughs> นะคะ ข้างล่างก็มีผักโขมนะคะ เนี่ยอันนี้มากับกับกับดินเนาะเราซื้อดินมาใส่กระถางต้นไม้อะ ปลูกผักไผ่ต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยไว้กินนะเนี่ยเนี่ย มากับดิน นะแถวนี้ปกติมันไม่มีอันนี้ป้าพอลล่าเอาดินมาวางวางไว้ ที่มันเหลือจากในกระถางเนาะอันนี้หลุด ออกไปละ มันมีเม็ดผักขมนะคะ ผักขมขึ้นมาละ เออไปดูตรงอื่นนะมีอีกเนาะอันนี้เราดูกระถางบัวกันไป นะคะนี่ข้างห้อง เดี๋ยววันนี้เลาะเลาะอยู่แถวข้างห้องเนี่ยเนาะมีอะไรอะไรมั่งก็ พูดคุย ถ่ายถ่ายกันเนาะเก็บ ไว้เผื่อเราย้ายจากสถานที่นี้ตรงนี้ไปเนาะก็จะได้ระลึกถึงความหลังเนาะว่าตอนเรามาอยู่ตรงเนี้ยนะคะที่บางปะกงตรงเนี้ย เรามีอะไรบ้างเรามีกิจกรรมอะไรบ้างเนาะจะได้ย้อนระลึกถึงความหลังเนาะเนี่ย เขาว่าคนแก่ชอบพูดคุยอะไรถึงเรื่องความหลังเอาเป็นธรรมดาเนาะเดี๋ยวก็หมดวันหมดปีหมดคืนเนาะก็ ไปก็ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนสองเดือนก็ไปหนึ่งปี ก็แก่ไปอีกหนึ่งปีนะคะ นี่เราก็หาอะไรป้าพอลล่าทำงานก็ แล้วแต่ทางบริษัทจะได้งานที่ไหนเนาะก็ส่งส่งไปตามส่งไปอยู่ตาม ไซต์งานที่ได้เนาะนี่ก็จะเมื่อก่อนมันไม่มีเนาะเนี่ยป้าพอลล่าก็จะเก็บไว้เนาะว่า อยู่ ตรงไหนมาบ้าง ระหว่างที่อยู่ช่วงวันหยุดเราทำกิจกรรมอะไรบ้างเนาะจะเก็บไว้ดูตอนแก่ๆเนาะเรามาทำคลิปของเราไว้ เผื่อแฟนๆท่าน คุณผู้ชมพี่ๆน้องๆก็มาดูกันได้เนาะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ป้าพอลล่าก็มาล่ำลากันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปดูตรงอื่นต่อนะคะสวัสดีค่ะ